จะหน่อยที่ขอดุ่มเบิ่งก่อนจะหน่อยที่ขอดุ่มเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้นางมาละมีแฟนแล้วไปมีก็ไปละมีแฟนแล้วไปมีมีก็ไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหนคนรอจำอายเอาได้ทอละนางเอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกับ Tonpohthong กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับปั๊ม สาม สูบ หก หุน พร้อมมอเตอร์ สองจุดเจ็ด แรง แบบออโต้ของแบรนด์แบ็คบูกระทิงดำกันนะครับ ขนาดของลูกสูบจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ปริมาณน้ำออก สี่สิบห้าถึงหกสิบ ลิตรต่อนาที แรงดันการทำงานอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสี่สิบแปด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ความเร็วรอบ หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที ขนาดมอเตอร์ สองจุดเจ็ด แรง หัวปั๊มทำมาจากทองเหลืองอย่างดี มีตาแมวบอกระดับน้ำมันเครื่องที่หัวปั๊มด้วยนะ ตัวเสื้อพิมพ์รหัสมีมาตรฐาน มอเตอร์เป็นทองแดงแท้ใช้งานได้ดี ใช้งานง่าย แถมอุปกรณ์พร้อมใช้งานสะดวกสบาย คำเตือน เติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานทุกครั้ง หากสินค้าเสียหายจากการไม่ได้เติมน้ำมันเครื่อง ทางร้านจะไม่รับประกันความเสียหายจากกรณีดังกล่าวนะครับผม บริการด้านอะไหล่หลังการขายพร้อมทีมช่างซ่อมบำรุง บริการให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน บริการดูแลสนับสนุนลูกค้าอยู่เสมอโดยทีมแอดมินออนไลน์ หากใครสนใจสั่งซื้อจิ้มตะกร้ากันเข้ามาได้เลยนะครับ